กินขาเลย กินขาเลย งาม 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 ตายละมั้ง ตายแล้วยัง ตายแล้วยัง ไหน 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 เอาขึ้นมาดูดิ มันเป็นยังไง ถอยก่อน ถอยก่อน มันลุกขึ้นมาแล้ว งาม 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 อย่าสู้ข้า เราจะสู้ เราจะสู้ เรากัดหน้าเลย กัดหน้าเลย งาม กัดแขนเลย งาบ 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 กัดขาด้วย งาบ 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 แงบ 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 กัดคอเลย กัดคอเลย งาบ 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 กัดแขนคนนี้ได้ไหม กัดแขน งาบ จะสู้เหรอ จะสู้เหรอ งาบ งาบ กัดหางเลย กัดหางเลย งาบ งาบ ตายไปแล้ว